วันนี้นะคะลูกค้ามาจองรถนะนี่กลางคืนเลยนะมืดๆเลยนะเนี่ยกลางคืนมืดๆเลยนะ
เออ
BMW ค่ะ นี
อ่า
คันนี้เลยเดี๋ยวพาไปดูนี่คันนี้คันนี้คันนี้ ลอดกล้องไปเลยคันนี้เลยนะคะนี่ค่ะ
อ่า
นี่เลยนี่เลยนี่
อืม
FC มาดูเป็นคันนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคันนี้เลยนะนี่ ถูกใจลูกค่ะ คุณพ่อเลยวางมัดจำมาเลยนี่ให้เรา
อ่า
สดๆร้อนๆนะเจรับเลยนะเนี่ยบอกเยี่ยมไหมคะคุณพ่อ
อ่า เมื่อกี้ก็จ่ายเลยไปอีก10,000
เอาเลยไปอีก10,000คืนตังค์ให้นะ
แต่เจ๊ก็สุดยอดเลยนะสุดยอด
คืนให้นะ
คืนเงินอีกโอ้สุดยอดจริงๆเลยอ่าครับครับ
คืนเงิน <laughs> จ่ายเกินไปค่ะ
อย่าเกินไป
จะวางดาว200,000แต่ว่า FC ให้หนูมา201,000เราก็นับ 2รอบเอ๊ะมันเกินก็เลยคืน
อ่า อ่า
FC เลย10,000ค่ะคุณพ่อได้เงินคืนนะคะ
อ่า ครับครับ
ที่นี่ตรงนะคะไม่มีกินนอกในแน่นอนรับรอง
อ่า
100% เยี่ยมไหมคะคุณพ่อ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเลย
เยี่ยมจริงๆค่ะบอกเลยว่าเยี่ยม
ยังไงยังไงก็อย่าลืมมา
ค่ะ
สมชายนะร้านสมชายนะสุดยอดจริงๆเลย
สุดยอดนะคะโอเคขอบคุณค่ะพ่อ
ครับ มีแต่รถสวยๆงามๆครับครับครับอืม
มีแต่รถสวยๆงามๆนั่นแหละไม่ธรรมดา
รถคันที่สองละเออ
อันนี้คันที่ 2 เดี๋ยวจะมีคัน3คัน4คัน5เพราะว่ายิ่งติดใจหนูวันนี้เลย
อ่า
ยิ่งติดใจวันนี้เลยมีคัน2 คัน3คัน4คัน5แน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปชม
<laughs> ครับครับ บริการ ประทับใจ ขนาดนี้เกือบ2
บริการ
ทุ่มแล้วมั้ง3 ทุ่มแล้วมั้งยังใช้บริการอยู่สุดยอดจริงๆเลย
ยังใช้บริการอยู่นะ
อ่า ครับครับ